สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้แพทสิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินก้อยกุ้งเต้นอีกแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้ไปเห็นมากันเลยไงแบบ งามๆพี่น้องเอ้ยโตงามๆเลยกำลังเต้นเดาะเต้นดองพี่น้องโอ้ยตายแล้ว ตายตายตายอยู่พี่น้อง มากินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องผักแพทกะสิมีบักทั่วผักสะระแหน่ผักสลัดพี่น้องจ้าบักแตง ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องเอ้ย มากินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องจกมาซ้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้ามาให้เพื่อพี่เพื่อน้องอยากนำพี่น้องเอ้ย มา อือหือ อืม สุดยอด ก้อยกุ้งเต้นพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเหมือนพี่น้องจ้า สุดยอด เผ็ดครับ ไปหาจอนเอาพี่น้อง เบิ่งตัวมันยังดิ้นอยู่เด้อ แต่เพิ่นสิแบบว่า เพิ่นสิน็อกนะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเอาใส่น้ำมักนาวอีหยังนะจ๊ะ สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า เบิ่งนะ มื้อนี้เพิ่นบ่ดื้อ แต่ละมื้อดื้อแฮง สุดยอดพี่น้องจ๋า กินบ่ กินบ่ มื้อแล่นปลูกผักพี่น้อง บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ปลูกผักกินเองเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องจ๋า คันถ้าคนขี้คร้านปลูกเนี่ยซื้อกินเอาก็ได้พี่น้อง บ่ได้ยาก แต่ว่าแบบก็เป็นคนมักยาก ปลูกกินเอามันสบายไหมพี่น้องจ๋าสบายสบายจ้ะ พี่น้อง แบบว่าเราอยากกินยามใดเราก็ มากินได้เผ็ดเด้อพี่น้องพู้น บักพริก ย้านบ่ทันพี่น้องจ๋า ข้าวก็ซื้อเพิ่นมาเดะเนี่ย บ่ได้นึ่งเอาพร้อม มื้อเนี่ย แต่ว่าฟ้าวย้านอั่นกุ้งมันตาย ย้านพี่น้องบ่เห็นสดสดแหม ตัวใหญ่แรง พู้น สุดยอด กระดาษก็บ่ได้เอามานำ ชอบ เบิ่งน้องเจ้าของแล้วก็หยอดเจ้าของ ความดื้อ ความด้านของเพิ่น มันสุดยอดแท้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิแบบบ่ได้แบบนึ่งข้าวอะพี่น้อง เวียกหลาย แล่นมา เฮ็ดคลิปให้แล้วก็ได้มาไปปลูกผักแล้วก็ งานบ้านเต็ม พี่น้องเบิ่งไง สุดยอด แซ่บคักพี่น้อง เบิ่งนะ โตมา หนวดนี่ปักเจ็บ บักคักเลยพี่น้อง โตใสๆอยู่ หนวดมันปักเจ็บเจ็บพี่น้อง แต่เฮาก็จะไปกินหนวดมัน เหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ความกินข้าวเก่งของแพท มักแฮงแฮงข้าวเหนียวเนี่ยพี่น้อง ขาดบ่ได้กินหยังก็ต้องมีข้าวเหนียว โอ้ย ลืมเอากระดาษทิชชู่มาพี่น้อง เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แพทแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า